สิ่งที่พี่ชัยวัฒน์เนี่ยออกมาปกป้องป่าแล้วถูก ข้าราชการของสปก.โคราชแจ้งความดำเนินคดีในข้อหา นะครับเรื่องถอนหมุดจำนวน27หมุดนะครับนะ ก็บอกพี่ชัยวัฒน์ว่า หากต้องการทนายความ นะ ทางชมรมยุติกรรมก็พร้อมสนับสนุน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะ แล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือ นะครับกับพี่ชัยวัฒน์ทุกมิตินะครับนะ กับทุกมิตินะครับนะ ที่ จะร่วมกัน เดินลุยได้กันนะ ลุยกันแล้วก็ เราทราบว่า ที่ดินสปก.เนี่ยโคราชออกให้นะครับ มีการออกให้กับนายทุนนะ ที่เกี่ยวข้องกับ คดีหุ้นมอนะครับนะ เกี่ยวข้องกับคดีหุ้นมอซึ่งมี ได้สปก.ไปหลายแปลงนะครับนะไม่ต่ำกว่า8แปลง ซึ่งสปก.โคราชเนี่ยในการออกที่ดินสปก.ให้กับนายทุนเนี่ยนะครับนะ ผมก็ไม่ทราบว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรเพราะว่าสปก.เนี่ย ผู้ที่ได้รับนะครับสปก.เนี่ยต้องเป็นเกษตรกรเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นพวกนายทุนนะ นายทุนหรือไม่ใช่เกษตรกรนะครับนะ ถ้าเป็น บุคคลภายนอก ต้องได้รับมรดกจาก พ่อแม่ หรือพี่น้องที่เป็นเกษตรกร แล้วตกทอดมายังครูหรือเป็นบุคคลที่อยู่ในครอบครัว อย่างนี้มีสิทธิ์ นะครับได้รับที่ดินสปก.จากการที่มีมรดกตกทอด แต่การบุกรุกที่ดินป่าสงวนนะครับนะ โดยเจ้าที่สปก.มีส่วนรู้เห็นในการออก ที่ดินให้กับนายทุน พวกนี้ต้องเอาไปตัดหัวเสียประจานนะครับนะ แล้วผมคิดว่าเรื่องพวกนี้นะครับ ก็บอกพี่ชัยวัฒน์แล้วว่า ถ้ามีอะไรให้ทางชมรมช่วยบอก นะ เรายินดีปกป้องข้าราชการที่ปกป้องป่านะครับ พร้อมกับ ไปเดินลุยด้วยกันนะครับนะ ผมเองเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับธนดลที่ปรึกษาของ รัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่ง จะเปิดยุทธการในการ เข้าจับนายทุนที่ นะครับได้รับสปก.นะ 4-01 ไป นะ ซึ่งก็จะร่วมกับ กองบังคับการปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบหรือกอง บังคับการปราบปรามหรือปปป.นะครับของ ผู้การออสนะครับซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ ท่านรองจรูญเกียรติปานแก้วจะมีปฏิบัติการพิเศษ Operation ในวันที่7นะครับก็คือในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปในการที่จะไปเข้าไปจับกุมนายทุนที่เข้าไปยึดครอง ที่ดินสปก. 4-01 นะครับ สิ่งที่เราได้มีการดำเนินการกันเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ว่าอยู่กันเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่านายทุน เข้ามายึดครองที่ดินสปก.แล้วพวกเราจะยอม ไม่ใช่พี่ชัยวัฒน์คนเดียวที่ไม่ยอม นะครับทั้งอธิบดีกรมอุทยานก็ดี ทั้งหัวหน้าอุทยานเขาใหญ่ก็ดีแล้วก็พี่น้องประชาชนผู้รักอนุรักษ์นะครับป่านะ ก็ไม่มีใครยอม ชมรมช่วยเหลือกรรมก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกมิตินะครับให้กับทีมงานของพี่ชัยวัฒน์ในการปกป้องผืนป่านะ ไม่ควรที่จะปล่อยให้ข้าราชการที่ปกป้องผืนป่าอยู่เดียวหรืออยู่แบบ นะครับไม่มีใครสนใจ พี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับที่รักผืนป่า นะครับช่วยกันออกมาปกป้องข้าราชการน้ำดีอย่างคุณชัยวัฒน์นะครับนะซึ่งผมเชื่อว่า มีน้อยคนที่ นะครับยอมเสี่ยงชีวิต นะครับจากนายทุนที่เป็นเจ้าของ ที่ดินที่มีการบุกรุกของที่ดินสปก. 4-01 นะ พร้อมทั้งชนกับรัฐมนตรี นะครับบางคนชนกับนักการเมือง ชนกับผู้มีอิทธิพลต่างๆมากมาย นะข้าราชการอย่างนายชัยวัฒน์หรือคุณชัยวัฒน์หรือพี่ชัยวัฒน์เนี่ยนะครับ หายากนะครับนะ พวกนี้เนี่ยนะครับเป็นนายทุนนะเป็นเจ้าของหุ้นมนะครับนะหุ้นคดีม ที่ DSI รับเป็นคดีพิเศษนะครับนะ มายึดครองที่ดิน ที่เป็นที่อุทยานเขาใหญ่นะครับนะ ผมถือว่า มาแย่งที่ทำกินของพวก สัตว์นะครับพวกช้าง นะ ช้างเอ่ยพวก สิงสารสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่ของป่าเขาใหญ่นะครับ ก็ฝากถึงทุกๆท่านนะครับว่า วันนี้เราต้องออกมาช่วยกันปกป้องข้าราชการนะครับที่ ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองทำงานเพื่อแผ่นดินทำงานเพื่อ นะครับการอนุรักษ์ป่าซึ่งเป็นมรดกของโลกนะครับที่เป็นสมบัติของชาตินะ อย่างพี่ชัยวัฒน์นะครับนะ เรื่องแบบนี้นะครับ มันไม่ควรที่จะ มีเรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะ